สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอจะมาทำเค้กกล้วยหอมนะคะ สูตรนี้นะใช้เป็นน้ำตาลอ้อย แล้วก็เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ นี่นะจะได้เนื้อที่นุ่มๆหอมๆละมุนมากเลยนะอ่ะโอเค เรามาเริ่มขั้นตอนทำเลยนะ ขั้นตอนแรกอันนี้เป็นส่วนผสมแรกนะคะ เป็นกล้วยหอมสุกงอมนะคะ400 กรัมเนาะก็ปอกเปลือกออกนะคะ ก็ง่ายๆนะ หรือจะเอางอมกว่านี้ก็จะดีนะ ก็จะยิ่งหอมแล้วก็หวานนะคะ นี่ก็ใส่ ปอกเปลือกให้เรียบร้อยนะ พอปอกเปลือกเสร็จก็ตัดนะ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะเดี๋ยวนี้ตัดไปเลยเนาะแบบนี้เลยนะคะ ตัดให้หมดเลยนะคะ ทั้ง 400 กรัมหรือประมาณสัก 4 ลูกนะโดยประมาณนะคะ บวกลบได้ไม่เกิน 50 นะทุกคนนะคะ ถ้าเกิดเยอะกว่านี้ไปเดี๋ยวเนื้อมันจะแน่นนะคะอ่ะโอเคพอทำกล้วยหอมตัดปอกกล้วยหอมเสร็จเรียบร้อยได้ประมาณนี้นะคะ แม่โอก็จะบี้นะคะใช้ส้อมนี่แหละบี้ไปนะคะบี้บี้บี้แบบนี้นะบี้ไปเรื่อยๆจนกว่า เนื้อเขาจะ ละเอียดนะคะ นี่นะบี้แบบนี้เลยใช้ส้อมที่แข็งนิดนึงนะหรือใครมีที่แบบว่ากดก็ใช้ที่กดได้นะ ใครจะปั่นก็ได้เอาที่สะดวกนะคะ อันนี้พอกดได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวแม่โอจะพักในส่วนนี้ไว้ก่อนนะ พักในส่วนกล้วยหอมไว้ก่อนเลยนะคะ เราจะมาทำขั้นตอนต่อไปนะคะแม่โอก็จะร่อนแป้งเนาะอ่ะนี่นะร่อนแป้งก็เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะ360 กรัมนะคะ ใส่ไปเลยเนาะแล้วก็ผงฟูนะคะ1ช้อนชานะคะ แล้วก็ตามต่อด้วยเบกกิ้งโซดานะคะ1ช้อนชานะร่อนส่วนผสมทั้ง3อย่างนะคะ ร่อนไปเลยนะอ่ะแบบนี้นะคะ นี่นะก็ร่อนเสร็จเรียบร้อยนะ ร่อนจนหมดนะคะ พักไว้นะพักแป้งไว้นะคะ เราจะไปทำในส่วนของเหลวเนาะอ่ะของเหลวนะคะ อันนี้เป็นไข่ไก่นะ4ฟองแม่โอใช้เป็นเบอร์1เนาะอ่ะก็ ตีไข่ก่อนนะ ตีไข่ให้ แบบว่าพอให้เขาเข้ากันนะคะ ใช้เครื่องตีเนาะใช้เครื่องตีไปเลยใครจะใช้ตะกร้อมือก็ได้นะ อันนี้เป็นน้ำตาลอ้อยนะคะ250 กรัมเนาะก็ใส่ลงไปนะคะ จะบอกว่ารสชาติละมุนมากหอมมากด้วยนะคะ ใส่ลงไปนะคะพอใส่น้ำตาลเสร็จเรียบร้อยทยอยใส่นะ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราตามด้วยนมจืดนะคะ นมจืด180 กรัมนะคะ ทยอยใส่เหมือนกันเนาะ ใส่ไปตีไปจนได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ตามต่อด้วยน้ำมันเลยนะคะแม่โอใส่น้ำมันในคลิปแม่โอใช้เป็นน้ำมันคาโนล่านะคะ240 กรัมเนาะ นี่ ใส่ไปทยอยใส่เหมือนกันนะคะ ไม่ต้องใส่พรวดทีเดียวเนาะเดี๋ยวมันจะตีเข้ากันยากแล้วเวลามันเข้ากันยากมันนอนก้นมันลำบากนะคะแล้วอันนี้เป็นกล้วยหอมที่บดไว้นะคะ เทใส่ลงไปเลยนะคะ เทใส่นะ การตีน้ำตาลนะ เราต้องตีน้ำตาลให้ละลายก่อนนะ ก่อนที่เราจะมาใส่ส่วนผสมพวกนี้เนาะ การ เค้กของเราเป็นไตนะ เป็นก้อนๆอ่ะเวลาอบมาแล้วเนาะพอเราตีส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี ทีนี้ใส่แป้งนะ จะทยอยใส่ก็ได้ ถ้าเกิดใครใช้เครื่องต้องทยอยใส่นะ มันจะฟุ้งนะคะ เดี๋ยวดูนะว่ามันฟุ้งแบบไหนนะคะ เนี่ยนะ พอทำแบบนี้ แม่โอจะเปลี่ยนเป็นตะกร้อมือนะ เพราะว่าเวลาใช้เครื่องตีแล้วมันฟุ้งนะแม่โอจะใช้เป็นตะกร้อมือคนเลยนะ เทพรวดทีเดียวแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคน คนแบบนี้แหละ คนให้เข้ากันนะคะ อันนี้ตะกร้อมือนะที่แม่โอขายอยู่นะ มันก็ใช้แบบนี้ได้ง่ายๆเลยนะคะ เป็นตะกร้ออันใหญ่นะ ก็คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ พอเขาเข้ากันดีละ เข้ากันดีแบบนี้นะคะ แล้วก็ปาดโถนิดนึงเนาะ นี่ปาดโถนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราจะไปตักใส่ถ้วยจีบกันนะ วันนี้แม่โอใช้เป็นถ้วยจีบนะคะ เบอร์ 3219 นะคะ รองด้วยถ้วยกระดาษด้วยนะคะ เนี่ย ถ้วยกระดาษก็เบอร์ 3219 เหมือนกันนะคะ ใส่เข้าไปเลยเนาะ ใส่ให้ครบนะคะ สูตรนี้ได้ประมาณ 24 ถ้วยเนาะ ก็ตักนะคะ การตักเค้กกล้วยหอมนะ ตักเกือบจะเต็มเลยนะ เกือบจะเต็มถ้วยข้างในเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ฟูสวยนะคะ ถ้าเกิดว่าใส่น้อยเนี่ยมันจะไม่ค่อยฟูเท่าไหร่นะคะ นี่ใส่ลงไปนะคะ สูตรนี้ไม่ได้พักแป้งนะ ตักเสร็จก็อบเลยนะคะ แต่ก่อนอบแม่โอจะใส่เป็นธัญพืชเนาะ ธัญพืชก็นำไปอบให้พอสุกนะคะ ไม่ต้องให้เข้มมากนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปอบต่ออีกนิดหน่อยนะคะ อบพอให้เขา เริ่มสุกก็แค่นั้นแหละนะคะ นี่นะ เราก็ใส่โรยไปนะคะ เป็นอัลมอนด์ เป็นเม็ดแตงโม เม็ดทานตะวันแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ใส่ให้ทั่วเลยนะ โอเค พอใส่เสร็จเรียบร้อยแม่โอจะเอาเข้าไปอบนะคะ การอบขนมทุกครั้งนะคะ ต้องวอร์มเตาไว้ก่อนเลย วอร์มไว้ตั้งแต่เราเริ่มทำเนาะ วอร์มไว้ที่ไฟ 200 นะคะ แม่โอจะอบไฟ 200 นะคะ เป็นไฟบนล่างนะคะ อบไปก่อนสัก 10 นาทีเนาะ ไฟบนล่างนะคะ แม่โอใส่ถาดล่างสุดเลยนะ เห็นไหม แล้วก็อบไปเลย 10 นาทีเนาะ นี่นะ ไฟ 200 นะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะคะ แล้วก็พอครบแล้วเห็นไหมเค้กของเราจะขึ้นมาแบบนี้ เราลดอุณหภูมิลงนะคะ เหลือสัก 180 ถึง 170 นะคะ เช็คดูหน้าเอานะคะ จนกว่าเค้กของเราจะสุกดีนะคะ ประมาณอีก 15 นาทีเนาะ ก็ได้เค้กออกมาประมาณนี้นะคะ นี่พอได้แบบนี้ละนะคะ เดี๋ยวเราจะออกจากถ้วยจีบนะ คว่ำขนมออกจากถ้วยจีบง่ายๆนะคะ ไม่ยากนะคะ เพื่อให้เขาระบายความร้อนนี่ก็ใช้ตัวที่คีบนะคะ คีบแล้วก็เอาออกแบบนี้เลยนะคะ พลิกหน้าขึ้นนะ แบบนี้ เค้กตัวนี้นะคะ จะมีความนุ่มมากนะคะ สูตรนี้นะ จะลดน้ำมันลงนะคะ ก็นี่แหละ นุ่มละมุนหอมมากเลยนะ ถ้าเกิดใคร ชอบเมนูนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โอด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำหรับวันนี้แม่โอขอจบคลิปแล้วก็สวัสดีค่ะ